โอ้ นี่ยังแนมบักหลายเลยบาทเนี่ย
มาหลายแนวแท้
กราบสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับกฤษณะพุ่งเสือครับผม
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่ครับ
ปาดมานี่
หลายอย่างแท้มื้อนี้พาแก๊งร้อยสี่มากิน อาหารสิงโตอีกแล้วพี่น้องซอยจุซอยจุตามใจ เอฟ ซี เพิ่นขอมา มื้อใดก็กินแต่ซอยจุซอยจุ เนื้อสดๆปาดข้าโค้งเลยพี่น้อง มาผักหลายๆใบบักกอก กินแก้ม
อืม
มีลาบ เฮ้ยลาบว่าซั่นมีลาบ
อืม
มีออม มีแก้ว มีลวกจิ้มมีเนี่ยโอ้
เกต
โอ้
ใบบักกอกพี่น้องอ่ะขออนุญาตรับประทานเด้อ
ติ๊บเขาติ๊บยังไงครับกินกินของกันครับผม
อืมอ่า อืม
ใส่ซิมมาก่อน
ทำการช่วยก่อน
อืมมันขาดอีหยังไปสักอย่าง
ขาดยัง
มันมาขมนะ นี่ครับดีงัวแม่ม้วนครับดีงัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่แหละผมกินผมกับใส่แต่อันนี้แหละ เดี๋ยวมันขาดไปเบิ่งว่ามันสีได้เหรอ
โอ้ย
อืมใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อีหยังก็แซ่บครับ
แซ่บอีหลีเตะ
อืมแซ่บ
แซ่บอีหลี
ใส่มาเข้าก็ได้เด้
อืม ฮะ
ดีวัวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
อืม อืม
ดีวัวแท้ตาแม่ม้วนแม่ม้วนเนาะ น้ำจิ้มเนื้อวัวดีวัว ตาแม่ม้วน
ถ้าถ้า
ผู้ใดสด
ถ้าไม่ขมก็ยินดีคืนเงินนะครับ
โว้ยขมตายบ่เอาเลียงขมแห้งอีหลี เปิดจุพี่น้อง
นะครับ
ดีงัวตัวนี้ใส่ต้มใส่ก้อยใส่ลาบใส่หยังก็แซ่บครับยิ่งใส่หลายแห้งนัวหลายพี่น้องอืมผู้ใดสนใจก็โทรไปได้เด้อครับเบอร์ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปด ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปด กับ ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างล่างเนี่ย อ่ะมาพี่น้อง
นะครับ
โหกินยำใดก็แซ่บยำนั้นสุดยอดอีหลี
อืม
เนื้อต้นใหญ่ๆเลย
ตอนใหญ่เลย
อือหือ อือหือ หมดใจเลยใจ
อืม
อืมอืม
อื้อ
ปาด
อืมอืม
แซ่บคือเขาคำเขาเจ้าว่าอีหลี ดีแซ่บ
นี่แหละใส่จักเทือจักเทือก็มันจะดีนี่แหละ สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม ข้าวเหนียวให้พี่น้อง สินค้าของเฮามีอย.ด้วยพี่น้องเด้อสนใจก็ ทักมาบอกเงินโทรไปสั่งก็ได้เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปดพี่น้อง อือหือ ดีครับก็ดี ฮึ มันบ่ขมพ่อ ใส่ไปอีก
อืม
อืมอย่าไปใส่หลายใส่หลายขมได้
ใช่แล้วจับได้
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม บ่แม่นบ่แม่นใส่หลายแซ่บหลายเด้
ใส่หลายขมหลาย
อือหือ
มันแกงแล้วเนี่ย
ใบบักกอก อือหือ ไป อืม ว้าสุดยอดพี่น้อง
ลองดูครับ คำใหญ่เลยครับ
ขมอำลำ นี่แหละเขาว่าขมตายบ่มักเอ้ยขมตายบ่เอาเรื่อง ผู้ใดที่มักขมก็ ลองสั่งเลยพี่น้อง ก็อืม อืม
สุดยอดใบอ่อนนี่เลย
อืม อะไรไปอ่อนนะ
สุดยอดใบอ่อน
อืม
ราคาขวดบ่แพงนะพี่น้องขวดละยี่สิบสองบาทหรือส่งเป็นแพ็คเด้อพี่น้องแพ็คละ แพ็คหนึ่งมีหกขวดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง ราคาส่ง แปดร้อยสิบหกบาทนี่ที่ได้ทั้งเบิดสี่สิบแปดขวดโอ้คุ้มพี่น้อง อือหือ ขมเยอะขมเขาเยอะ
อืมแต่ขมแบบกลมกล่อมเลยนะ
อร่อย
อร่อย
จะขมกว่านี้ก็เลียผ่าดากอ่ะ <laughs> ฮะ อือหือ
อ่ะ ผมซอยให้
อืม ซอยทีๆนะ
ซอยทีๆยิกยิกยิกเลย
อืม
มา
อือหือ
อือหือ เนื้อแน่นดีครับพี่น้อง สดๆอู้ย
เนื้อแน่นนะ
ดีเลย
เนื้อแน่นหรือว่ามีดไม่คม
เนื้อแน่น
เออ
เนื้อแน่นๆตอนใหญ่ๆเลย อื้อหื
อือหือได้ฟองไหมพี่น้อง ผมสุดยอด
เอาเลยครับ
สุดยอดเนาะ อ่ะขอ
อืม วางเนี่ย
อ่าครับสิบสามกันครับ
อืมขออนุญาตกินน้ำเด้ออืม
ตอนใหญ่ๆเลยป่ะ เออ
ใช่ละขวดน้ำ
อืม ผมไปเลย
โอ้ อืม ขอโทษนะครับ แซ่บบ่เหมือนเดิม โอ้
แซ่บมาก
คำยังไง เนื้อผมเอาแต่ สุกๆนะพี่น้อง อือหือ สนใจสินค้าดีงัว แม่ม่วนนะครับ แอดไลน์ไปตามลิงก์ด้านล่างแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปดนะครับ บอกว่าสิใส่ต้มขมลาบก้อยจุเว้ยแซ่บพี่น้องอืม น้ำจิ้ม ดีงัวรสดิรสเด็ดตัวเนี้ย ขวดละยี่สิบสองบาทพี่น้อง บ่แพง หนึ่งแพ็คมีหกขวดในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้ยโคตรถูกหนึ่งแพ็คมีหกขวด ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง ถ้าราคาส่งแปดร้อยสิบหกบาทได้ทั้งหมดสี่สิบแปดขวด ต่อหนึ่งลังเนาะพี่น้องเนาะสนใจโทรกิ่งกลางไปเลยเด้อสินค้าของเฮามีอย.ได้มาตรฐานครับผม เอ้ยสุดยอดอีหลี อืม
อืม แซ่บดี
ใส่ต้มไก่ก็แซ่บเลยคันดีป่ะเนี่ย
ผักผักแกมใช่เลยครับ อ๋อ
อืม ฮะ กินหลายกับอิ่มเลยพี่น้องโอ้แซ่บ อือหือ อ่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
ใช่อร่อย
ของเขาดีจริงๆ เขาก็ฮ้อน
เผ็ดพี่น้อง ผู้ใดสนใจสินค้าก็โทรไปสั่งได้เนาะครับ สินค้ามีอย.อย่าลืมนะครับผมเฮ็ดคลิปทุกคลิปก็ใส่แต่ไอ้นี่แหละครับโทรไปศูนย์ สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปดพี่น้องเนาะติดต่อสอบถามได้ ราคาส่งกะ หนึ่งลัง หนึ่งลังมี หนึ่งลังนี่สิมี สี่สิบแปดขวดในราคาแปดร้อยสิบหกบาทพี่น้อง ถ้าเป็นขวดกับขวดละยี่สิบสองบาท เออ โอ้ย
อ่าแซ่บ
แซ่บไปเยอะ
อิ่มแล้วเด้อเนี่ย
อืม
อืม
ทำยังไง
โอ้ ทำยังไงดิ อ๋อ แซ่บ อืมหยอดขึ้นน้ำปลาอย่างเงี้ย
ของดีครับ
อืม
สุดยอดเลย
อือหือ มันหมกพริกสดๆลูกโดดจากต้น อืม <laughs> อืม ว้าอิ่มบ้าเนี่ย อิ่มอีหลีเลยพี่น้อง อดเขาตั้งโดนมาสิมากินคักๆเด้อพี่น้องขอมากินได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ไงอดข้าวแต่เช้าเลย แต่เช้าเพื่อมารอสิ่งนี้แหละรู้ป่ะ
อืมขอโทษขออภัยนะครับ โอ้อิ่มแล้วไป ยังบ่อิ่มอีกเอาเอามันอิ่ม โอ้
ใส่คำก่อน
บายเอา
จากลาพี่น้อง
โอ้ โอ้
ครับ
อืม
เอาพี่น้อง อิ่มไป บ่อิ่มก็ไปกินต่อเฮา
อืม
อืมกินต่อบ่ได้ตอดปาก เอาครับผมมื้อนี้ผมและทีมงานร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่ขอโทษขออภัยไว้นำ สำหรับคนที่มักกะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่บ่มักกะขอโทษขออภัยเด้อครับสุดท้ายนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุบูทุกคนครับลำๆรวยๆเด้อครับอย่าลืมสั่งดีงัวไปกินครับพี่น้องขวดละยี่สิบสองบาทนึง เนาะหกขวดเพียง
สวัสดีครับ
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนาะพี่น้องสนใจติดต่อไปเดี๋ยวจำเบอร์บ่ได้แป๊บนึง จำได้อยู่ล้อเลียนเนาะโทรไปโทรไปเนี่ยครับเบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า สอง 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 แปดพี่น้อง เนาะโทรไปถามดีว่าแม่ม่วนครับ สวัสดีครับไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งมีโชคมีชัยสุบูสุขคนครับสวัสดี
ของดี ยอดครับ